สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับวิชาภาษาไทยในวันนี้นะคะเราจะมาสรุปความรู้เรื่องคำคล้องจองกันนะคะคำคล้องจองคือคำที่มีเสียงสัมผัสกันใช่ไหมคะซึ่งจะมีลักษณะของตัวสะกดจะต้องใช้มาตราเดียวกันใช้สระเหมือนกันพยัญชนะต้นและวรรณยุกต์ก็จะไม่เกี่ยวนะคะแต่เวลาออกเสียงก็จะออกเสียงที่เหมือนกันด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาสรุปเป็นแผนผังความคิดกันนะคะ ลักษณะของคำคล้องจองนะคะจะต้องมีเสียงสระที่เหมือนกันนะคะพยัญชนะต้นและวรรณยุกต์ต่างกันได้นะคะนักเรียนแต่จะต้องมีเสียงตัวสะกดที่อยู่ในมาตราเดียวกันนะคะ และวันนี้นะคะคุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะท้ายหน่วยเพื่อเก็บคะแนนนะคะโดยคุณครูจะให้ทำแบบฝึกหัดในหนังสือภาษาไทยเสริมเล่มสีน้ำเงินนะคะในหน้า163และหน้า164นะคะจากนั้นก็เหมือนเดิมให้นักเรียนเขียนชื่อทุกหน้าแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้กับคุณครูให้ส่งไปในไลน์กลุ่มลงไปในอัลบั้มเหมือนเดิมนะคะ สำหรับวิชาภาษาไทยในวันนี้ก็จบแค่นี้นะคะนักเรียนก็เจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ